ถูกป่ะ เดี๋ยวก่อนรอให้ตรงนี้มันเสร็จหน้างานเสร็จตรงนี้ก่อนเลยแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เสร็จแล้วไม่ถึงครึ่งชั่วโมง โอเค อันเนี้ย พอดาบญี่ปุ่นเนี่ยใช่ไหมคนญี่ปุ่นจะใช้เนี่ยก้า
ฮะ
เห็นไหม พอมันเจอดาบไอ้อย่างนู้นน่ะด้วยโครงสร้างของมันอ่ะมันทำลายดาบนี้ไม่ได้แต่ดาบนี้มันทำลายไอ้นี่ได้หมดเลย เอาถ้ามันปะทะกันเนี่ย
อืม
ไอ้พัง ถูกป่ะคนญี่ปุ่นก็เลยทำดาบชนิดหนึ่งขึ้นมา เรียกคนไทยทำดาบญี่ปุ่นเขาเรียกดาบตาเตา นี่ดาบซามูไรจะเหลือเหรอ
โอ้ย กี่กิโลเนี่ย
ฟันปับ เนี่ยดาบตาเตา
ไม่เหลือพี่กระดูกก็หลุดหมด
กระดูกเนี่ยพอซามูไรมันฟันมาปุ๊บมันติดนี่เสร็จละ
นี่เป็นดาบจีนป่ะฮะ
ดาบจีนแต่ว่าเขาจะเอาไอ้เนี่ยเขาจะเอาผ้าเนี่ยผ้าแดงห้อยแล้วก็ผูกพันกับมือไว้เราใช้ฟันอ่ะ
อือหื
สับเนี่ยดาบตาเตาเดี๋ยวเขาเรียกดาบตาเตา
อไม่เหลือ
เขาเรียกตาเต้าหรือตาเตาดาบญี่ปุ่นจะซื้อแดงไง อันนี้เขาให้ปราบดาบซามูไรโดยตรงเพราะว่ากระบี่อย่างเงี้ย ที่เจอดาบซามูไรดีฟันกระบี่ขาดเลยนะพังเละตุ้มเป๊ะหมด
อืม
เพราะไงว่าพออันนี้นี่พังแล้วไงอ่ะที่อยู่ได้ก็มีไอ้นี่สิถูกไหม
มันก็คือปังตอแหละพี่หนูว่า
เอาไว้
แต่
ลบกับ
คนใช้นี่ต้องแข็งแรงอยู่เหมือนกันนะกล้ามแขนต้องแบบ
ใช่เขาฝึกไง แล้วเขามีการพันไงเขามีผ้าแดงมั้ยเขาไว้พันการหลุดมือไง
อ๋อ
แต่พอดาบญี่ปุ่นมันฟันปะทะกันเนี้ยต่างคนต่างปะทะปุ๊บเนี้ยญี่ปุ่นเผลอแม่งติด
อืม
นี่แม่งหักได้พอหักดาบญี่ปุ่นแม่งหลุดมือ
อืม
ตอนนี้มึงโดนละ หรือไล่สับแล้ว สับ สับ
นึกถึงไอ้เนี่ยเนาะซี่โครงหมูที่ตลาดอะเนาะ
เนี่ย พยายามเก็บไว้ให้มันเยอะนะหลักฐาน
อืม
เพราะเรามีหลักฐานเยอะ อ่ะ อันนี้สมมติว่านี่คือดาบซามูไร
อือหือ
ไปฟันกระดาบอย่างนั้นอ่ะยังไงไม่นี่มันก็พัง
อืม
โครงสร้างมันไม่เหมือนกันนะนี่มันเพียวกว่ามันหนาตั้งเยอะฟันปุ๊บคนนี้บรรลัยแล้วไอ้นุ่นสับเอา
แต่ความว่องไวอะซามูไรจะไวกว่าป่ะ
โอ้โหมันหนักทั้งคู่ก้าว
หรอ
หนักทั้งคู่ตอนนี้ปืนหลุดมือแล้วก็ต้องคันนี้ถ้าตะลุมบอลก็ต้องใช้ดาบละ ใช่ไหมไอ้นุ่นจับสองมือจับสองมืออ่ะถูกปะล่ะ
อืม
ถูกปะล่ะ ฟันแล้วสู้ไงมันสับโอ้โหเหล็กมันก็ผิดกันนี่เยอะแยะ แต่ญี่ปุ่นมา ญี่ปุ่นมาแพ้ดาบอย่างนั้นนะ
อืม
ญี่ปุ่นไม่ใช่ว่าไม่ใช่ชนะ
อันนี้คือเอาดาบเนี้ยมาปราบดาบซามูไรแล้วกันใช่ไหมสรุป
ใช่ใช่เขาทำดาบปราบดาบซามูไร เรียกดาบตาเตา
ตาเตาเหรอพี่
ตาเตาตาเต้า
ตาเต้าใช่ไหมอันเนี้ย
ตาเต้าอะไรก็แล้วแต่
อัน เนี่ยไอ้ดาบอันนี้แหละ
เอาเข้าใจว่าเป็นดาบอย่างนี้แล้วกัน
ดาบนี้นะคะ
เพราะดาบซามูไร มันสู้ดาบคนไม่ได้นะ
กระดูกแขนกระดูกอะไร
ก็ดูดิ
นะครับ
อันนี้เป็นของที่ทำขึ้นมาใหม่นะเป็นใบซามูไรแหละแต่ว่าเราทำ
กระดูกเจ้าของทาง
ขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นเราได้แต่ใบมา ก็ลองฟันตะปูสามขาดนะ
อืม
ฟัน
ก็เห็นเขา test กันที่เมือง
ให้พูดถึงเดี๋ยวหลังเอาดาบซามูไรไปฟันที่โครงหมูว่าไป test
เอาสิ
ฟัน
พี่ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอในคลิปอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ดาบนะอันนี้เดี๋ยวเอาดาบ ฟัน เสียดายว่าฟันเนาะ
เออ
มันพังขึ้นมา
พี่ตุ๊กอย่างนี้เราก็ไปรับได้ไหมพวกดาบพวกนี้เรารับได้ไหมฮะ
รับได้แต่บางทีมันต้องรับมันรับการรับดาบญี่ปุ่นมันจะมีเทคนิคในการรับ
เออเนี่ยกำลังจะถามต่อไปว่าไม่ใช่ใครก็รับ
ใช่ใช่ไม่เหมือนดาบไทยแต่ญี่ปุ่นรับไม่เหมือนดาบไทย
อ๋อ
ดาบญี่ปุ่นรับต้องเหมือนดาบดาบให้ฮาร์มอนมันขึ้นคือบางคนเนี่ยเอาดาบญี่ปุ่นเนี่ยไปรับ
อืม
แล้วรับแบบไทยอ่ะเละเสียของหมด
เอาแบบหินรับมีดเดี๋ยวไปรับแบบมีดบะหั่นผัก
เออมันเละหมดมันเสียของหมด
เออมันก็ต้องมีวิธีเขาอะเนาะ
อันนี้เรียบร้อยเลย
ถ้าเรารับดาบไทยก็คือเอาไปถูบนหินใช่ไหม
จับให้เข้าที่เลย
อืม
บนหินแต่ว่าดาบญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเอาหินไม่ค่อย
คือกริดเนี่ยกริดเขามีวิธีรับของเขา
อือฮึ
ดาบซามูไรดาบแต่ละชนชาติเขาจะมีวิธีรับของเขามันไม่เหมือนกันบางคนไม่รู้ไง สมมติอย่างคนไทยได้เอาดาบญี่ปุ่นมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยโหญี่ปุ่นเขามีแป้งมีอะไรเขามีหินเล็กๆมาโหเขามีเทคนิคในการรับเยอะ
อืม
คนไทยนี่เหรอ จับมาหินมีดปุดปุดปุด
อย่างนี้เลยใช่ไหม
พังชิบหายไปวอดหมด
อย่างนี้
ญี่ปุ่นเขาละเอียดนะการสร้างดาบของเขานี่ไม่ง่ายนะอืม
โอ้ ละเอียดละเอียด อย่างญี่ปุ่นเนี่ย สมมติมีคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ดาบจากเมืองไทยไปอ่ะเนาะ
อืม
เขาได้ปุ๊บเนี่ยดาบเขาจะต้องเข้าโรงขัด
อืม
เขาจะมีโรงขัดดาบของเขาโรงขัดดาบปุ๊บเนี่ยเขาจะเหลือตรงนี้ไว้ เราต้องกันไว้
อืม
ให้รู้ว่ามันเก่าแต่ตรงนี้เขาจะขัดให้ขาวเลย
อ๋อ
ขาวให้ฮาร์มอนขึ้นเลย
เดี๋ยวน้ำมัน
ให้ฮาร์มอนให้ฮาจิดะขึ้นหมดเลยเขาจะขัดโอ้โหแล้วเขามีวิธีดาบบางเล่มเลยนะบางคนรอคิวถึง10
ก็เอาไว้ที่นี่ทั้งหมดเลย
กว่าปีนะ
โอ้โห
โรงขัดดาบที่ญี่ปุ่นถ้าจำไม่ผิดมีแค่8โรง
อืม
แล้วเขาขัดเนี่ยเขาขัดให้เป็นกระจกเลยนะ เป็นกระจกเลยเขาขัดเป็นกระจกเลย
กว่าจะได้แต่เล่มนี้นี่นานมากอ่ะคือหนูเคยดูในสารคดีอ่ะ
โอ้นาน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 พี่เคยดูสารคดีบอกว่า15 ปีมีเล่มยังไม่ได้ขัด
เออ ยิ่งเป็นดาบประจำตระกูลเขานี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
อันนี้ก็เป็น บางคนเรียกเป็นไทยอย่างญี่ปุ่น มันเป็นสั้นๆญี่ปุ่นก็มีทั้งดาบสั้นดาบยาว
นี่มั้งที่เขาใช้ฮาราคิรีว่าดาบแบบเนี้ยสั้นๆอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่ฟันท้องตัวเองเนาะ
น่าจะอย่างเงี้ย
ญี่ปุ่นเนี่ยบางทีก็มี ยาวๆก็คือ
อันนี้เป็นดาบญี่ปุ่นเหรอพี่
อันนี้เนี่ยบางคนน่าจะเป็นไทยอย่างญี่ปุ่น
ผสมเหรอ
ผสมลูกผสมมีการทำแบบ
มองดูคล้ายๆจีนมันก็เหมือนกันเนาะมัน
คนไทยตีคนไทยตี คนไทยตีคนไทยตีคือดาบญี่ปุ่นในสมัยโบราณเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงแล้วหายาก
อือฮึ
เพราะว่ามันเป็นชื่อเครื่องราชบรรณาการ เวลาโชกุนญี่ปุ่นเนี่ยเขา เรียกอะไรเขาจะมา มาติดต่อค้าขายเขาต้องมีเครื่องราชบรรณาการมาแล้วในเครื่องราชบรรณาการมันจะมีดาบใบดาบญี่ปุ่นมา3ใบ
อืม
มีอะไรญี่ปุ่นมา3ใบด้วยบางทีคนไทยรู้ว่าดาบญี่ปุ่นเป็นดาบดีเขาก็ต้องการดาบญี่ปุ่น แต่คราวนี้ว่ามันแพงก็เลยให้ช่างไทยตีพอช่างไทยตีปุ๊บก็ตีได้แค่นี้เขาเรียกไทยเห็นญี่ปุ่น
เดี๋ยวนะให้มาสามใบหมายถึงว่าให้แล้วตัวด้ามมี
ตัวด้ามก็ทำกันเองไงคนไทยก็ทำแบบไทย
อ๋อ
แต่คุณจะเห็นว่าดาบญี่ปุ่นเนี่ยไม่เหมือนดาบไทยอยู่อย่างหนึ่งเนอะ เราจะเห็นว่าดาบไทยเนี่ยด้ามมันจะกลม เนอะดาบไทยด้ามมันจะกลมเห็นไหม
ค่ะค่ะ
ดาบญี่ปุ่นเนี่ยดาบเขาเนี่ยดาบญี่ปุ่นเนี่ย
จะวงลี
จะเป็นลีลีดาบญี่ปุ่นหรือว่าดาบไทยญี่ปุ่นก็จะเป็นลีลี
เออ
ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไง ก้าวรู้ไหม
กันมิตรน้ำมัน
หมายถึง
ดาบด้ามลีกับดาบด้ามกลมเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไง
ดีประโยชน์ยังไงเหรอ ไม่ทราบค่ะ
คืออย่างนี้ซูมเวลาลบกันปุ๊บเนี่ยบางทีมือเนี่ยมันเปื้อนเลือด
ค่ะ
ถูกป่ะถ้าดาบด้ามรีเนี่ยจะจับได้ง่ายได้ถนัดกว่า
ค่ะ
และไม่มีการหลงคม
อ่า
มันจะไม่บิด
อืม
มันจะไม่บิดมันจะไม่มีการหลงคมเวลาฟันกันไปเนี่ยบางทีดาบไทยเนี่ยไม่มีการหลงคมนะครับฟันไปมาปุ๊บไอ้
เออ เออ เอาล่าไปหลังหลังไปหน้าเพราะมันกลมหมดอ๋อโอเคโอเคเข้าใจเออเออเออ
หรือว่ามันกลมหมดถ้ามันมีการถ้าเลือดมันเปื้อนอ่ะถ้าแบบ
เออหลงคำว่าหลงคม
มันลื่นอ่ะถูกว่า
เออ
มันมีหลงคมบางทีเขาเลยถักไว้เพื่อให้มันฝืดถ้าจับถนัดแต่บางทีมันก็มีการหลงคมแต่ดาบญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่หลงคม
อืม อืม
หรือว่าแล้วโดยที่เพราะว่ามันยาว มันเขาถึงฟันให้หนักแล้วน้ำหนักมันค่อนข้างจะเยอะดาบญี่ปุ่นน่ะ
อืม
นะครับเขาก็เลยทำเป็นดาบอย่างนี้ว่ามันจะถนัดกว่า
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งบางคนก็ไม่ได้เรียนรู้ก็จะไม่รู้ไง ดาบญี่ปุ่นนะแบ่งเคสมันเยอะเนาะ แบ่งเคสมันเยอะ อย่างเนี้ยอย่างอันนี้เป็นดาบไทยญี่ปุ่นนะ โครงสร้างของมันเนี่ยมันก็จะเป็นดาบปกติแหละโค้งๆหน่อยเนาะมันจะโค้งมากโค้งน้อยแล้วตรงก็มีเนาะแต่แบบดาบญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมี อย่างเงี้ยเราเรียกว่าซึบะ
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ย ที่เป็นทองเหลืองรัดเนี่ยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าฮาบากิ
ค่ะ
เนะ แล้วก็ สันดาบเป็นเรียกมูเนะ แล้วก็ลายดาบอะเราเรียกว่า ฮาจิดะแล้วก็ลายที่เป็นลายน้ำอย่างเงี้ยตรงคมอะเราเรียกว่าฮามอน
อืม
นั่นคือดาบญี่ปุ่นซึ่งมัน
ค่ะ
อันนี้ผมบอกเป็นละเอียดที่ว่า โครงสร้างที่ ง่ายๆเนาะมันก็จะมีดาบที่ยาวมากๆเลยเนี่ยเราเรียกว่าโนตาชิ แล้วดาบโค้งมากๆโค้งมากๆใช้กับดาบนางม้าเนี่ยเราเรียกว่าตาชิ ไปอย่าง ลักษณะอย่างเงี้ยเราเรียกว่าคาตานะ
อ่า
เนาะที่แบบซามูไรที่เขาใช้กันทั่วๆไปเราเห็นนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มีสั้นลงมาอีกสั้นลงมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ตัวเงี้ยเราเรียกว่าวากิซาชิ
อืม
ที่มีสองเล่มอ่ะทำอะไรจะพกสองเล่ม เล่มหนึ่งเล่มสั้นเรียกวากิซาชิเล่มยาวเรียกว่าคาตานะ
อืม
แล้วมีดสั้นๆถ้าผู้หญิงพกเราเรียกว่าไอกุชิ
อืม
มันมีชื่อเรียกของมันไงมันมีชื่อเรียกอยู่ แต่ว่ามันมีละเอียดแยกย่อยไปอีกนะเป็นยิบเลยของมันนะ อันนี้ผมอธิบายแค่ส่วนเดียว
อุ้ยหนูดูในสารคดีที่เขาถ่ายฟันไม้ฟันอะไรเขามาแข่งกันเนี่ยพี่ว่าดาบใครจะฟันได้มากกว่ากันโอ้โหน่ากลัวจริงๆโอ้
ฟันฉับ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 
ไม้ตันๆนะฟันซะแบบ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะระวังระวังระวัง
อืม
ก็เอานั่นแล้วใช่ไหมนั่นก็ได้จะยกมาทีเดียวแล้วเข้ามาเรียน
เอ๊ะหยิบดาบเล่มให้ครูดู ข้างล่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 างสุด
ครับ
เออเล่มนั้นน่ะเล่มนั้นก็ได้
ได้ไม่ได้ขอเช็ค
อย่างดาบเรื่องนี้ทุกคนจะไม่เคยเห็นดาบลักษณะเนี้ย มันเป็นดาบกึ่งพระเราเรียกว่าเท้า
วาง
พร้าว
ก็เรียก
ดาบกึ่งพระ
ก็วาง
เราเรียกว่าเท้า
เอาไว้ลบเหรอคะอันนี้
เอาไว้รบเอาไว้ใช้แสดงยศด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง มันมีเท้าเป็นอาวุธโบราณมากโบราณโบราณ โบราณมากๆเท้า
มันฐานคอบัวด้วยเหรอพี่ตุ๊กนั่นอะไม่
ไม่อันนี้เป็นฐานกองเงินธรรมดา ไม่ใช่บัวไม่ใช่บัวเท้าเราเรียกว่าเท้าผม แต่ว่าในการรบทัพจับศึกเนี่ยเขาจะมีดาบเขาจะมีมีดสั้นด้วย
อืม
ซึ่งหลายคนจะไม่เห็นความสำคัญของ ขวาน
โอ้ย นี่มันขวานเก่าอ่ะ
เขาบอกว่าขวานเนี่ยต้องมีจิตไปในกองทัพมีดพระกระทาขวาน บางคนเนี่ยพอถึง
เอาผ้าเช็ดจะได้เงี้ยไปดีกว่า
ดูหนังมากแม่งมีกระดาบหอกทวนง้าวปืนแต่ทุกคนไม่ได้ถึงขวาน
อ่า อ่า
ถามว่าขวานนี่ว่าทำไงเอาง่ายๆถ้าจะแดกข้าวเนี่ยจะต้องหุงข้าวเลยใช้อะไร
ผ่าฟืน
ใช้ผ่าฟืนสมัยก่อนไม่มีถังแก๊ส
เออ ใช่
ใช้ขวานตัดต้นไม้ใช้อะไร
ขวานมันต้องผ่านกองทัพผ่านหญ้าผ่านธงอะไรก็ต้องใช้ขวานก่อน
ใช่ ขวานนี่ก็คืออาวุธที่เป็นอาวุธได้เป็นเครื่องมือได้
อ่า
สำคัญถูกเปล่าแต่บางคนเนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับขวาน
อืม
ถูกป่ะเราต้องไปฉันจะต้องมีดงมีดาบโอ้โหที่หายขวานก็ใช้ได้นะคนเขาต้องเก่ง
พี่ตุ๊กอันนี้ขวานเก่าเลยใช่ไหมเนี่ยหนูดูแต่ด้ามใหม่อ่ะเออ
ขวานเก่าอันนี้ขวานเดินจมดิน นี่มีขวาน้
โอ
ขวานแบบนายทองเหม็นน่ะ
เออ
ขวานที่โดนทีเดียวตายเดียวขวานเนี่ยถ้าบางคนเนี่ยเขาเก่งเขาใช้ดาบเขาใช้ขวานนะ
เออ
ขวานเนี่ยมีขวานเล็กๆเขาเรียกลูกขวานโอ้ขวานมันเฉาะเข้าไปอะก้าวไม่เหลือหรอก
เคลี้ยงเอาเนาะ
เคลี้ยงด้วยเฉาะด้วยเขาตาย นี่อันนี้เท้า งมได้จากที่ อยุธยานี่เท้าโบราณ
อืม เตา
เท้าแล้วก็ ลูกปืนใหญ่
อืม
เหนื่อย อธิบายมาก
มันร้อนเฮ้ยวันนี้ก็ไม่ร้อนเท่ากับวันนั้นนะวันนั้นที่มาทำ คลิปนี่ร้อนกว่า
ขวานมีหลายอย่างนะ ขวานมีหลายอย่าง นี่จะมีหลายอย่าง
อันนี้เอาไปทำอะไรอะพี่ตุ๊กนี่
อันนี้เป็นส้นทวน
ต้นทวนโอ้โหเล็กมาก
ส้นเอาไปแทงไงส้น โอ้โห เล็บเราทิ่มเข้าไปที่บทเนี่ยตายไปแล้ว
อืม
เนี่ยอย่าบอกว่าเล็กเล็กเล็กที่ไหน
ทวนกับหอก วันนั้นมีคนถามว่าต่างกันยังไง
ก็อธิบายแล้วไง
เออ
ทวนหัวตกขอกมันก็จะเท่ากัน นี่วะนี่เห็นไหม ขวานยุคเหล็กยุคปลายขวานจะงอยปากนกวันนี้เรามาทำไม่นี่กัน มาลงน้ำมันหลังจากที่ไม่ลงมาเป็นปีเพราะไม่มีคนช่วยลง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มีทั้งลูกศิษย์ทั้ง FC มาช่วยลง ข้างหน้าเดี๋ยวจะบอกอีกว่า ใครมาช่วยลงอันนี้เราเรียกว่ามีดชายธงเห็นไหมมันจะเหมือนชายธงพลิ้วเห็นไหม
อืม
อันนี้ของอยุธยานะครับมีดชายธง
อ๋อเนี่ยเหรออุ้ยนี่เพิ่งเห็นอุ้ยมีสลักด้วยพี่ตุ๊ก
สลักงามเลย
ขอหนูดูหน่อยนะขออนุญาตค่ะ
ดู เทียบไปนี่ก็ได้
โอ้ยมีสลักด้วยอ่ะ
เพื่อการศึกษา
คุณดูนี่ มีดชายธงเนาะ
นี่พวกเนี่ยอันนี้พวกแขก
อยุธยานะคะ
นี่พวกแขกเห็นไหมเนี่ยมีฝังตองเลยนะแขกมีฝังตองเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
เยอะ
พี่ตุ๊กนี่ก็เป็นด้ามเดิมๆเลยเนาะมีดชายธงนี่เดิมๆนี่
อันนี้ด้ามเดิม อันนี้เราเรียกว่ามีดแหกมีดของทางเหนือเนี่ยนี่ด้ามส่วนใหญ่คนก็จะเอาขายเป็นมีดหมอก็เยอะ
เขาเป็นเขาอะไรพี่
เขาเก่าเขาเก้ง เขาเก้งเขาเก้งเขาเก้ง
อืม
เยอะไปหมดเนี่ยเห็นไหมมีลายด้วยไหม
อือฮะ
มีอักขระด้วยบางอันเห็นไหมล่ะ
เออ
นี่มันเป็นมีดหมออ่ะเป็นมีดหมอ ไม่ใช่หมอผ่าตัดนะหมอที่คือหมอผี
<laughs>
อันนี้จะชัดเจนก่อนถึงจะเป็นหมอ
ในตู้นี้เช็คดู
พี่ตุ๊กคะคืน
ไม่ต้อง เอาออกมาก็ได้ไอ้พวกพา ร้านอ่ะดึงมา
ครับไม่เอา เอาขยับขึ้นก่อนขยับ
ดึงดิดึง ดึงนี้ออกมาก่อน ดึงนี้ ดึง ดึงมา คนออกไม่ได้ซะแล้ว หยิบพระมันดิ นี่ หยิบพระมาก่อน โอ้นี่ขวานนี่อันนี้เห็นไหมขวานเจอที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เก่าโบราณมากนี่ไม้ยังอยู่เลยเก่าจัด
เก่าจัดเลยอ่ะ อันนี้เป็นไม้เดิมของเขาด้วยเหรอครับ
ไม้เดิมไม้เดิมเลยไม้เดิมเลยเนี่ยอยู่ในลำน้ำเจ้าพระยาขวาน
เออ
อาจจะเป็นขวานของนายทองเหม็นที่มารบกับพม่าแล้วทำร่วงไว้ก็ได้นะ
เออแล้วลักษณะเขาก็คล้ายๆกันด้วยนะดาบขวานโบราณเนาะ
อันนี้พาเนี่ยพาเนี่ยนี่พาเนี่ยโอ้โหพาจะงอยเห็นไหม เนี่ยพาที่ใช้ลบได้นะ
เออฟันแล้วก็ชาก
โอ้โหฟันแล้วก็ชาติเนี่ยน่ากลัว
ก็หนูบอกว่าสมัยก่อนลบกันนี่คงเวอะหวะน่าดู
นี่ เห็นไหมพาเนี่ยโอ้โหนี่มันไม่ธรรมดานะดูมาดูด้ามเนี่ย
อืม
ดูใครบนรถหน่อยดูใครบนรถหน่อย เห็นไหมเนี่ยพาเนี่ย หวานฟานแล้วก็เกี่ยวฟึบ
เออ
เนี่ยคือไอ้พวกนี้เขาเรียกอาวุธพื้นบ้าน อาวุธพื้นบ้าน ซึ่งคนทั่วไปก็จะถือติดไม้ติดมือติดไปด้วย
อืม
นะ ดูคอเนี่ยเป็นคอเหล็กโบราณนะ เดี๋ยวเข้าสวยนะ
เออ
เนี่ยคอเหล็กโบราณ
นี่ด้ามเก่าเหมือนกันเลยใช่ไหม
นี่ด้ามเก่าคืออย่างเงี้ยเขาต้องติดมือไปไงอย่างน้อยคนเราเลยมีอะไรติดมือไปดีกว่าไม่
สมัยก่อน
ดีกว่ามือเปล่า
เราพกกันหมดสมัยก่อนพกกันหมดนะ
ใช่ดีกว่ามือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่น่ากลัวเพราะมันดูเป็น พลายนี่อย่างละก้าว
เออ
ที่ฟันโชะเข้าไป
อืม
เดี๋ยวเอาเนี้ยออกมาวางแล้วเนี้ยเพิ่งเห็นเนี่ยจำไม่ได้เยอะจัดจนจำไม่ได้ชิบหาย
อือฮึ
โอ้นี่เกิดมา
อันนี้เกือกม้าเกือกม้าเกือกม้า
มันใหญ่แบบนี้เธอเหรอ
โอ้เต็งม้าใหญ่ ม้าใหญ่
ม้าโบราณใหญ่แบบนี้
โอ้โหม้าใหญ่ม้าโบราณเนี่ยพอพูดถึงม้าเนี่ยมันมีม้าพื้นเมือง
ม้าปัจจุบันก็ใหญ่
ม้าพื้นเมืองที่เราเรียกว่าม้าแกบอะแต่ว่าอึดแล้วก็ม้า
เออ
ที่สั่งจากประเทศนอกเราเรียกม้าเทศ
อืม
ม้าที่สั่งทางเปอร์เซีย ยุโรป
อืม
เนี่ยม้าพวกนี้หรืออินเดียก็มีแล้วมีการผสมข้ามสายพันธุ์
อืม
นะครับเพื่อให้แบบ มันมีภูมิคุ้มกันโรคภัยไข้เจ็บ
อืม อืม
ได้ดีอันนั้นคือม้าเทศเนาะอย่างม้าสีหมอกอย่างคุณแผนน่ะสันนิษฐานว่าเป็นม้าเทศเอาม้าแคะคุณแผนมันขี่ไม่ได้หรอกคุณสังเกตไหมไอ้ม้าแคะเนี่ยเราขี่เนี่ยตีนเราจะเลี่ยลงไปเลย
อืม อืม
ตีนนี้จะเลี่ยไปเลยอยุธยาก็มีที่เลี้ยงม้าคือแถวบ้านม้า ภาชีเนี่ยอันนี้เป็นทุ่งเลี้ยงม้าของหลวงเขา บ้านม้าชื่อบอกแล้วบ้านม้า
อืม
นะชื่อมันก็บอกแล้วบ้านม้าอันนี้คือเป็นที่เลี้ยงม้าตั้งแต่โบราณโบราณเนาะ โอ้นี่เยอะจัดเลยเฮ้ยจำไม่ได้อะไรเป็นอะไรของกู โอ้นี่ไม่ธรรมดา
เอเนี่ยจับถุง
เออเนี้ย
นี่ยังคมอยู่เลยนี่
โอ้นี่เอากล้าจับดูว่าคมไหม
ผมไม่เอาอ่ะรู้เลยว่าคมมองดูก็รู้
คมกริบเลย นะ อะไรรู้เต็มไปหมดเลย นี่คือที่เห็นเนี่ยเงินทั้งนั้นเลยนะ
อืม
เงินไปหมดเก็บเต็มไปหมด
เงินทั้งนั้น
เงินทั้งนั้น จากกระเบือเรือรบ อาวุธเนี่ยเราเก็บไปเยอะเยอะแล้วจะมีหลักฐานเยอะชิ้นงานเยอะเราจะมีข้อเปรียบเทียบของมันเยอะเราจะเห็นความแตกต่างเยอะ
อืม เป็นข้ออ้างทางประวัติศาสตร์ได้ดีเลยนะหนูบอกเลยนะ
ใช่ใช่แล้วมีดพม่าเราก็มีนะไม่ใช่แต่ไม่มี มีดฝรั่งเศสมีดญี่ปุ่นมีดฮอลันดามีดแขก
นี่ มีฝรั่งนี่ไงนี่ไง
มีดจีน
นี่มีฝรั่งอยู่นี่ค่ะ
เนี่ยเราก็มีหมด
ยาวก็
มี
พี่ตุ๊กอันนี้เขาเรียกด้ามเยลโล่ป่ะหรือว่าเขาเรียก
อันนี้เรียกกระบัง
กระบังใช่ไหม
อันนี้ออกมาโชว์ได้เลยตัว หาที่วางข้างหลัง
กระบัง
ตรงนี้ก็แล้วกันดีไว้
เนี่ยเป็นดาบฝรั่งนะอันนี้เขาเรียกว่ากระบังคล้ายๆอัศวินเนี่ยเนาะ
อัศวินเทมพลาเหรอ
อืม
คืออย่างดาบโบราณของโรมันเขาเรียกเราเรียกว่าดาบกาลิอุสเราก็มีนะ
พี่ตุ๊กมีดาบไวกิ้งไหมเมื่อวานหนูเพิ่งดูสารคดีอุ้ยแพงมากเลยนะ
โอ้
แพงมากเลยนะไวกิ้งอ่ะ
นี่ดาบมันใหญ่
เขาเจอกันไม่กี่เล่มเองในโลกน้อยมากเจอไปปักอยู่ที่หินมั่งในแม่น้ำมั่ง
มันน้อย แต่ที่ดิ คือ ไวกิ้งเนี่ยมาไม่ถึง ถ้ามาถึงเมืองไทยพี่ต้องมี ไวกิ้งมันมาไม่ถึงมันก็เลยพี่เลยไม่มี
โอ้มันเป็นพันปีอ่ะมันห่างอ่ะอายุพันกว่าปีไวกิ้ง
ก็ เยอะแยะหมดอาวุธที่เราเก็บรวบรวมไว้ เมื่อวันนี้ ก็ได้คุณออสอยุธยา
ค่ะ
ก็ดุยเอ แล้วน้องก้าวเนี่ยมาถ่ายทำเฉยๆไม่ได้มาช่วยอะไร
จ้ะ
มาดูเฉยๆมา
เป็น PR
ยืนเกะกะเขาเฉยๆ
เป็น PR
อาเฉยๆมาช่วยกันเนอะ
ประชาสัมพันธ์
เพราะว่าโอ้โหผมทำคนเดียวไม่ไหวหรอกผมเคยทำคนเดียวแต่2 โมงเช้าเลิกรวม2 ทุ่ม
อืม
ไม่ไหว มันเยอะจัดไง วันนั้นมีน้องคนหนึ่งเข้ามาถามว่าพี่ตุ๊กไม่ได้ลงน้ำมันเลยบอกเออไม่ได้ลงน้ำมัน
น้ำมันนี่เราควรชโลมทุกๆปีหรือเปล่าคะหรือว่า
จริงๆแล้ว3 เดือนจะลงครั้งหนึ่ง
โอ้โหเร็วขนาดนั้นเลยเหรอพี่ตุ๊ก
โอ้เดี๋ยวมันก็แห้งแล้ว
เออ
เดี๋ยวมันก็แห้งแล้ว คือจริงๆแล้วอ่ะถามว่าเราชะลอเราห้ามเกิดสนิมได้ไหมเราห้ามไม่ได้แต่เป็นการชะลอ
จะรอ
ไม่ให้เกิดสนิมมากกว่านั้น
เอาพอเช็ดแล้วก็ดูเงางามนะดูเข้มขลังใช่ดูเข้มขลังดูสวย
แล้วก็ดูสวยไปอย่างดูเข้มขลังขึ้น
นะคะ
เข้มขลังขึ้น
น้ำมันมันจะไปบล็อกผิวไว้ไม่ให้ออกซิเจนจะไปทำปฏิกิริยากับเหล็ก
ใช่
อ๋อ
มันก็จะไม่เกิดออกไซด์
มันจะผูกไปเรื่อยอ่ะ
แต่เนี้ยข้างในมันยังมีอยู่ข้างในมันยังมีอยู่
แต่ชิ้นส่วนสำริดจะทำน้ำมันช่วยอะไรไม่ได้
อ๋อเหรอคะ
ไม่ได้ไม่ได้น้ำมันช่วยไม่ได้ มันเป็น
อย่างวัตถุโบราณอะไรที่อยู่ในกล่องนั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่
มันเช็ดไม่ได้แล้วพี่เช็ดมันก็ติดตามผ้าแล้วว่ามันลุ่ยหมดอะ
มันรุ่ยหมดก็เต็มที่ก็ได้แค่นั้นน่ะเดี๋ยวจะหาตู้แล้วเอาวัตถุโบราณมาเรียง
บางพิพิธภัณฑ์หนูเห็นเขาต้องทำอุณหภูมิไปเลยนะพี่ตุ๊กเขาทำอุณหภูมิไปนะ
ใช่ใช่เนี่ยมีคนบริจาคไอ้เครื่องดูดความชื้นมาเขา คุณชื่อคุณศักดิ์สิทธิ์หรือคุณอะไรอ่ะดีนะเขาเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเขามาดูไงเขาบอกว่าพิพิธภัณฑ์พี่เนี่ยมันชื้น เขาก็เลยบริจาคไอ้เครื่องดูดความชื้น
อ๋อ
พอดูดความชื้นปุ๊บเนี่ยการเกิดการกัดกร่อนเนี่ยเกิด คือสนิมไม่เกิดจากอากาศและความชื้น แล้วมันก็จะน้อยลง
ความชื้นในอากาศน้อยลง
โหวันแรกเนี่ย น้ำเต็มเลยอะน้ำที่แบบที่แบบมันจะดูดความชื้นแล้วกักเป็นการประโยชน์น้ำอะ
แล้วฮะเออเออ เออเออ
น้ำเต็มเลย
เหรอ
2 ชั่วโมงแรกน้ำเต็มเลยเรียกว่าชื้นมากตั้งแต่เขาเอาตัวนี้มาให้อะดีดีเลย มันไม่ชื้นมาก
แต่ถ้าติดเครื่องปรับอากาศก็ช่วยได้นะ
ช่วยเราได้แต่มันไม่
คือความชื้นในอากาศจะน้อยลง
คือเรา
อืม
คือตัวเราเนี่ยเราคิดว่าเราอยากทำพิพิธภัณฑ์เราไม่อยากเอาไว้ที่นี่เพราะว่า
อืม
มันแคบ ถ้าเรามีที่เนาะเราทำพิพิธภัณฑ์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเสาร์อาทิตย์หรือไงก็ใครที่มีความรู้ก็มาเป็นวิทยาทานได้เพราะผมเปิดอยู่แล้วนี่ผม
ต้องมีที่
อืม
โอเพนแต่ตอนนี้เราปิดอยู่เพราะว่ามันแคบ
อืม
แล้วก็ของมันก็มีคุณมีราคาเนอะบางทีคนมันหยิบไปอันนึงเรามันก็แหมตา
มีราคา
เราไม่รู้อ่ะเราไม่รู้ไง
มหายาก
อันนี้ข้อแตกต่างคือ